คลิปนี้ครับมีหน่อยมีมาแถมกับแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ลาว วี ไอ พี เน้นลาวพัฒนาก่อนดอกผู้ใดเล่นลาว วี ไอ พี ก็ลุ้นต่อกันเลยครับกับของเจ๊ดวง เก้าห้า เจ๊ดวง เก้าห้า ให้ลาวพัฒนามือนี้กับลาว วี ไอ พี ให้วิ่งรูดที่สาม เจ็ดนะครับสามกับเจ็ดเด้อสองตัวมีสามศูนย์ สามสี่ สามเก้านะครับเจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับสามตัวมีสี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด แปดและศูนย์ สาม เก้าครับ แถม แถมเจ๊ดวง เก้าห้า แนวทางลาวพัฒนามือนี้ต่อฮอดลาว วี ไอ พี เลยนะครับเนาะเอาเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีครับวันนี้น้อยสิค้นหาผู้ใดให้แม่นๆนี่ล่ะมาบอกให้พี่น้องได้รุ่นได้มีแห้งกันนะครับเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีครับ